สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปตามเก็บสมบัติกันนะครับ กันที่อ่าจักรวรรดิที่หนึ่งนะ พอดีว่า ตอนที่ทำคลิปนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงของ อ่าการตามล่าสมบัตินั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามเก็บ ในด่านที่เรายังไม่ได้สมบัติกันนะครับ เพิ่งรู้ว่าไอ้ดาวดาวกลมๆก็คือ สมบัตินะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองดูครับ อ่าตอนนี้เราพบ วิศวะคนใหม่อีกแล้วนะ ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาก็คือเรายังไม่ได้วัตถุดิบในการ ก่อสร้างเลย ได้อาหารกระป๋องแมวมาอีกหนึ่งนะครับ ช่างเป็นการสะสมอาหารแมวที่ยากจริงๆเลยนะ คือเราอยากเอาไปลุ้นอูเปอร์ไง แต่ก็นั่นแหละครับ กว่าจะหาเจอนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะ กดของก่อนนะ ภารกิจเหรอ ไหนอะ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นหนึ่งอะ ไม่สำเร็จเหรอ เอ้า หลอกเรานี่หว่า งั้นเรามาสุ่มอันนี้ก่อนดีกว่าครับ อ่า กระชับปองธรรมดานะ ได้การศึกษานะครับ แล้วอีกอันน่ะเราจะได้อะไร Cash ไม่ใช่ <laughs> ชาร์จปืนใหญ่นะครับ มันอ่านว่าชาร์จ ไปอ่าน cat อะไรล่ะ อ่ะ กดใช้เลยนะครับ แต่ว่า ตอนที่เราลุยด่านจักรวรรดิที่หนึ่งเนี่ยนะ เราจะไม่ไปลุยตรง ที่มันเป็นซอมบี้ระบาดนะครับ อะไรเนี่ย แพ็กเกจแพลทินัม เราจะข้ามไอ้ตรงที่มันเป็น อ่า ซอมบี้ระบาดไปนะ เทศกาลสมบัติแมวเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ คือถ้าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ย เทศกาลนี้ก็คงจะหายไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราอาจไปพักใหญ่เนาะ ไม่มีเวลาตัดต่อครับ เนื่องจากว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะ ก็โอเคครับ มา ลุยกันเลย แต่พอกลับมาเล่นที่จักรวรรดิเดิมเนี่ย รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่า อ่า ซอมบี้เรา อ่า ไม่ใช่ซอมบี้สิ น้องแมวเราโหดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราพัฒนาเป็นเลเวลสิบหลายตัวแล้วนะ ทำให้มันดูกระจอกไปเลยอะ แต่ในส่วนของจักรวรรดิที่สองนะครับ ก็ยังเล่นอยู่นะ ใจเย็นๆนะทุกคน เราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆอะ การกดดันกันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดีกว่านะ เดี๋ยวยังไงจะทำให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับแต่ละคลิปที่เราจะเล่นกันนะ ก็วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนของเสียงเพลงนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า เพราะว่าคุณพ่อเปิดเพลงเสียงดังมากนะ แต่ถ้าเราไม่อัดคลิปตอนนี้เนี่ย ก็ จะไม่มีเวลาทำคลิปนะ เพราะว่าช่วงเย็นก็กว่าจะตัดต่อเกม Last Day อีกนะ ไปลุยครับ ป้อมจะแตกแล้วน้องแซลมอนนะ น้องนอร์เวย์ครับ เรียบร้อย แต่จะได้สมบัติหรือเปล่านะ ไม่ได้หรอ อะไรวะ อ่ะไม่เป็นไร มาลุยกันต่อที่เดิมนี่แหละครับ จนกว่าเราจะได้ อ่ะสมบัติของด่านนี้นะ ถ้าเราได้สมบัติครบทุกด่านในจักรวรรดิที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราจะปลดล็อกอะไรหรือเปล่าครับ ไม่งั้นมันจะมีไอ้ให้เก็บแต้ม เก็บอ่า สมบัติในแต่ละด่านเพื่ออะไรใช่ไหม มันต้องมีอะไรปลดล็อกสิ หรือแจกอะไรเราสักอย่างแหละ ไม่ใช่ว่าแบบเออให้ความภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้นะ <laughs> คือไอ้ความภาคภูมิใจที่เราเก็บได้มันก็ส่วนหนึ่งอะ แต่ก็คง แต่ก็ควรจะมีอะไรตอบแทนเรามาบ้างนะ ที่เรามีความพยายามในการ อ่า จัดการนะ แล้วก็ตามล่าสมบัติได้นะ พูดไปงั้นแหละครับ ได้ไม่ได้ก็เหมือนกันแหละ ก็ตอนนี้กำลังเคลียร์คลิปในเครื่องอยู่นะ จัดระเบียบเครื่องหน่อย เพราะว่าถ้าเราเอาเกม Last Day ไปเล่นบนเครื่อง iPhone สิบสาม อะมันจะเล่นไวขึ้นนะครับ กระตุกน้อยลงแล้วก็ตัดต่อไวขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง iPhone สิบเอ็ด อะ คือชิปมันเก่าแล้วนะครับ แต่มันเล่นได้อยู่นะ มันเล่นได้อยู่ มันก็เหมาะกับเกมที่แบบ ความแรงไม่มากนะ กินแรมไม่มากอะไรเงี้ย กราฟิกไม่เยอะก็เล่นได้นะครับ ปกติ ส่วนเรื่องการตัดต่อก็ช้ากว่า สิบสาม หน่อย แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ ใช้งานได้สบายสบายนะ อืม แต่เวลาอัปโหลดเนี่ย รู้สึกว่า Wi-Fi ของ สิบสาม มันจะ อัป โหลดไวกว่า สิบเอ็ด นะครับ เอ๊ะ ทำไมมันมาพูดอะไรเกี่ยวกับ iPhone <laughs> อ๋อ เกี่ยวกับเครื่องที่เล่นอ่ะ โอเค ไม่ได้อีกแล้วเหรอ อ่ะ ไม่ได้ก็เล่น ก็เล่นใหม่ครับ แค่นั้นเอง จนกว่าเราจะได้สมบัตินะครับ เดี๋ยวถ้าหมดหน้าเทศกาลเราก็กลับไปตรง จักรวรรดิที่สองต่อนะ ด่านอื่นค่อยว่ากันนะครับ เพราะยังไงเราต้องเล่นไปเรื่อยอยู่แล้วไง ก็เอาเคลียร์ไปทีละด่านนะ ส่วนใครรอด่านไหนก็รอไปก่อนนะครับ ส่งแมวกระทิงไปเลยครับสามตัวดูซิว่าจะป้อมจะแตกไวขึ้นไหมดูอ่ะสี่ละมา ตัวที่ห้าไปเลยครับ รีบจัดการป้อม ไปโยกหัวอยู่ตรงนั้นนะ ป้อมป้อมนี่นะ เรียบร้อยครับจะได้ไหมสมบัติ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงระดับด้อยด้วยวะ <laughs> เอ้ยแต่ระดับด้อยก็ยังโอเคนะยังดีกว่าไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วควรได้สีทองใช่ไหม เอาสมบัติระดับหายากนะครับ มาต่อไปที่เยอรมนีครับจริงๆมันมีอีกหลายด่านเลยนะที่ผมยังไม่ได้สมบัตินะครับก็คือตอนนั้นอ่ะ เล่นเพื่อให้ผ่านแต่ละด่านไปไง แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ใครรู้ไหมว่าถ้าสมมติเรา ได้สมบัติครบอ่ะ ไม่ว่าจะสมบัติระดับไหนก็ตามมันจะมีการปลดล็อกอะไรไหมหรือถ้าเราได้สมบัติสีทองครบทุกด่านแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกอะไรให้เราหรือเปล่าครับ หรือให้แค่แบบความภาคภูมิใจเฉยๆถ้าสมมติให้แค่ความภาคภูมิใจผมเล่นด่านต่อไปเลยดีกว่านะ ในจักรวรรดิที่สองนะครับเล่นให้จบไปแต่ละด่านเลยนะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าไอ้จักรวรรดิที่สองเนี่ยผมเล่นไปถึงด่านไหนแล้วนะ แล้วก็อ่าเห็นเขาว่าบอสด่านสุดท้ายมันเปลี่ยนจากหัวเป็นตัวอะไรสักอย่างนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ส่วนไอ้ ซอมบี้ระบาดเนี่ยลองแล้วนะยังไงก็ไม่ชนะมันต้องมีตัวที่มันตีซอมบี้ได้ถูกไหม แล้วมันก็ต้องมีตัวกันป้อมด้วยอะ เรายังไม่รู้ไงว่าตัวไหนมันสามารถกันป้อมได้ก็เล่นไปก่อนแล้วกันครับเล่นแบบนี้ไปก่อน ไม่ได้สมบัติอีกแล้วนะเยอรมนีไม่ได้ก็คืออ่ะเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ก็คือต้องสู้ต่อนั่นเองนะครับ อ่าโอเค เนี่ยต้องพยายามพูดให้ช้าลงแล้วเพราะว่าถ้าเราพูดเร็วเนี่ยลิ้นมันจะพันนะครับ ต้องฝึกพูดใหม่นะมา ทีนี้ตอนถ้าเราทำคลิปตอนเช้าเนี่ยเราจะมี energy ในการพูดนะแต่พอมาอัดคลิปตอนกลางคืนนะ energy จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะทุกคนมันจะเหงาๆหน่อย <laughs> เสียงมันเหมือนกับเราใช้ไปทั้งวันแล้วอะ มาดูกันต่อครับ คำถามคือ ไอ้แมวโจรมิไอ้ไอ้แมวโจรของเราเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ย เงินมันขึ้นเยอะกว่าปกติ กี่เปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่นะ นี่ยังอยากลองเอาแมวไอ้นี่มาใช้เลยอะแมวเศรษฐีครับ เดี๋ยวไว้แบบเคลียร์ด่านแต่ละด่านได้แล้วเราค่อยเออหมายถึงว่าเคลียร์ หลายๆด่านจบไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาแมวอย่างอื่นมาลองใช้บ้างดีกว่านะ แต่ตอนนี้เราเอาแมวหลักๆของเราก่อนนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมถามไปแล้วนะว่าแต่ละคนเนี่ยตอนนี้นะครับใช้แมวอะไรบ้างในการ อ่าสู้ในทีมนะ ก็มีคนตอบมาเห็นมีอยู่หนึ่งท่านนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยตอบนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับตอนนี้แคปเก็บไว้แล้วล่ะ ถ้ามีถ้ามีแมวแบบนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลองเอามาใช้บ้างนะครับ ถือว่าเป็นอ่าแนวทางให้ผมได้จัดการ เอาไปจัดการกับสิงสาราสัตว์ในเกมนี้นะ อินเดียครับ มา ดูซิว่า เราจะได้อะไรจากประเทศอินเดียนะ ได้มาซาล่าหรือเปล่านะ ถ้าชนะก็จะดีมากเลย หมายถึงว่าถ้าชนะเราได้สมบัติก็จะดีมากเลยนะ ตกคำว่าสมบัติ เฮ้ย พูดเร็วแล้วลืม พูดเร็วแล้วลิ้นรัวทุกทีนะ มาลุยต่อครับ ใช่แล้วนะ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าผมเป็นคนที่ พูดเร็วมากนะ แต่ตอนนี้ก็จะพยายามปรับตัวอยู่นะ ทำคลิปมาพันกว่าคลิปแล้วยังไม่พัฒนาไม่แบบ <laughs> ไม่พัฒนาเลยนะ เฮ้ย อะไรอะเชฟยักษ์เปิดแล้วคืออะไรวะ ตรงไหนไม่รู้ แต่ลุยต่อดีกว่า อินเดียเสร็จแล้วครับ ประเทศต่อไปที่เราจะไปลุย ในวันนี้ก็คือ ขอเลื่อนหาก่อนนะ นี่ไง กรีนแลนด์ ดูซิว่ากรีนแลนด์จะมีอะไรนะเนี่ย ต้องพยายาม อ่า เปล่งเสียงเพื่อแข่งกับดนตรีพ่อนะ แล้วก็จะพยายาม ดึงความสามารถของแอปตัดต่อเพื่อตัดเสียงรบกวนให้ได้มากที่สุดนะครับ พอไม่งั้นเนี่ยติดลิขสิทธิ์แน่นอนคลิปนี้นะ เปิดเพลงดังมากดังแบบว่า คุณพ่อเปิดอะไรดังขนาดนี้ อ่ะลุยกันต่อครับ เฮ้ย มีธาตุแดงเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาแมวไวกิ้งนะครับ กับแมว อ่า กล้าหาญนะออกไปสู้เยอะๆ ซึ่งตอนนี้เราปล่อยแมวไวกิ้งไปสองตัว แล้วก็แมวกล้าหาญไปตัวสองตัวแล้วนะ สู้ๆทุกคน หมายถึงเขาอะนะ หมายถึง น้องแมวเราเนี่ยสู้ๆ เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไว้ที่ด่านนี้แล้วกันนะ เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องซีเรียส บางอย่างนี้เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะ อ่า เย่ชนะแล้วนะ สมบัติธรรมดา โล่แมวในตำนานคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่ไงแคนาดาไม่ไปจ้ะ อ่ะ อีกด่านก็ได้มะ เอ้า พลังงานไม่เพียงพอ <laughs> มีด่านไหนที่มันพลังงานน้อยมา ยี่สิบเจ็ด ครับ หาก่อนดิ อ่า ยี่สิบเจ็ด สามสิบกว่าข้างนั้นเลยอะ ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ หยุดก่อนก็ได้ แค่นั้นเองนะ ไว้เดี๋ยวให้มันรีพลังงานเสร็จค่อยเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราค่อยมาเล่นใหม่นะครับ ทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งนะ ว่าแต่แมวที่เข้าเราจะอัปเดตตัวไหนดี อัปเกรด อืม เพิ่งเห็นค่า เอ็กซ์ พี ครับ แสนสอง อ่ะ อัพไปเลยครับ แมวเบบี้นะ อีกห้าพัน อีกห้าหมื่นหก อัพแมวไวกิ้งไหม โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย